ไปดูกันต่อที่งานบุญบ้างทางเมืองไทยประกันชีวิตนะครับเขามีการจัดงานถวายผ้ากฐินนะครับประจำปี 2567 ที่วัดหนองแกนะครับอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ เมืองไทยประกันชีวิตนะครับร่วมสืบสานวัฒนธรรมและศาสนาด้วยการถวายผ้ากฐินประจำปี 2567 ครับเพื่อแสดงออกถึงความศรัทธาในพระพุทธศาสนาและสะท้อนถึงความมุ่งมั่นของบริษัทในการรักษาประเพณีไทยที่งดงามให้คงอยู่นำโดยคุณโพธิพงษ์ล่ำซำประธานกรรมการและคุณยุพาล่ำซำร่วมเป็นประธานฝ่ายฆราวาสคุณสาระล่ำซำนะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารคุณสลินล่ำซำคุณกนิษฐ์บุญยทิติกรรมการบริษัทคุณภูมิชัยล่ำซำครับที่ปรึกษาประธานเจ้าหน้าที่บริหารดร.สุธีโมกขเวสกรรมการผู้จัดการพร้อมด้วยคุณสมคิดจันทมฤกผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์คุณนพพรวุฒิกุลนายกเทศมนตรี พันตำรวจเอกกัมปนาทณวิชัยผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรหัวหินตลอดจนคณะผู้บริหารและพนักงานบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนบริษัทคู่ค้าลูกค้าและผู้มีจิตศรัทธาร่วมน้อมถวายผ้ากฐินประจำปี 2567 แด่พระสงฆ์จำพรรษาการท่วนไตรมาสณวัดหนองแกอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับโดยปัจจัยที่ได้จากการถวายผ้ากฐินนี้นะครับจะนำไปใช้ในการบูรณะศาสนสถานและพัฒนาพื้นที่ภายในวัดให้เป็นศูนย์กลางจิตใจของชุมชนณโอกาสนี้ครับทางเมืองไทยประกันชีวิตก็ยังได้มอบทุนการศึกษานะครับให้แก่โรงเรียนวัดหนองแกจำนวน 100,000 บาทโดยมีคุณรุจิราคำตลบนะครับผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาลวัดหนองแกหลวงปู่คำอุปถัมภ์เป็นผู้แทนรับมอบซึ่งถือเป็นหนึ่งในนโยบายของบริษัทที่ให้ความสำคัญกับการดำเนินธุรกิจควบคู่กับการดูแลสังคมในทุกด้านให้เติบโตได้อย่างมั่นคงและยั่งยืนครับ
เป็นอีกหนึ่งงานบุญนะคะ จากทางด้านของเมืองไทยประกันชีวิตค่ะ ในการถวายผ้ากฐินประจำปี 2567 นะคะ